ฟาดไม่ยั้งพิมรี่พายโพสต์ประโยคเด็ดอ่านแล้วสะดุ้งออกมาโพสต์ข้อความฟาดแบบแซ่บๆอีกแล้วจ้าสำหรับยูทูบเบอร์พิมรี่พายแม่ค้าฝีปากกล้าออนไลน์ชื่อดังที่ก่อนหน้านี้ชอบออกมาแสดงความคิดเห็นแบบดุเดือดเกี่ยวกับเรื่องต่างๆมากมายจนกลายเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์ทางสังคมล่าสุดพิมรี่พายก็ได้ออกมาโพสต์ภาพของตัวเองลงใน IG ส่วนตัวพร้อมกับเขียนแคปชั่นเด็ดๆเรียกว่าฟาดไม่ยั้งไปเลยว่าตอนเด็กๆถูกสอนว่าจำไว้นะเราโชคดีแค่ไหนที่เกิดเป็นคนไทยพอโตขึ้นมาอ๋อ รู้งี้จะย้อนเลยว่าที่พูดมาเนี่ยเคยไปเห็นเมืองนอกยังแต่ก็ขอบคุณที่ทำให้รู้ก่อนตายไม่ตายไปแบบเข้าใจผิดบอกเลยว่าหลังจากที่พิมรี่พายออกมาฟาดแบบแซ่บๆประโยคเด็ดไม่ยั้งแบบนี้ก็มีชาวเน็ตเข้ามาแสดงความคิดเห็นกับโพสต์นี้มากมายอาทิได้เลิศเฉียบไม่อยากเป็นแล้วคนไทยถ้ามีผู้นำแบบนี้อ่ะแม่จริงที่สุดเลยเฮ้ยชีวิตเป็นต้น